สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ วันนี้มาช้านิดนึงกราบขออภัยด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU วันนี้เป็นในมุมของการ์ดจอค่ายแดงอย่าง RX เก้าศูนย์ศูนย์ XT ตัวนี้
แปดกิก
ที่ตัวแปดกิกนะ
ครับผม
เราจะเริ่มแค่แปดกิกก่อน นี่คือค่ายแดงตัวนี้
อา ครับผม
เราจะเริ่มแค่แปดกิกก่อน
อืม ๆ
โดยวันนี้ก็คือก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ไม่เปลี่ยน CPU เลยแล้วกัน
ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ
นะ ก็คือเป็น เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ เหมือนเดิมเลยแล้วกัน
อืม
ง่ายๆตรงนี้นะครับโอเค
แรงนะครับ
แรง แปด core สิบหก thread ตรงนี้นะครับ แล้วก็เมนบอร์ดเป็นตัว
บี
บี หกห้าศูนย์ เอ็ม พี
ใช้ไม่ได้
นะครับ แล้วก็แรมวันนี้ สามสิบสองกิกเหมือนเดิม ดี ดีอาร์
ดี ดี อาร์ไฟว์
ไฟว์พันห้า พันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์
ครับ
Power Supply เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ แปดสิบ พัทร้อนจาก Deep Cool ตรงนี้นะครับ
อา
แล้วก็ sink แต่งเนี่ยนะ แค่แค่ แปดร้อยเก้าสิบ เอง
ครับ
ID-COOLING SE สองหนึ่งสี่ XT Plus พัดลมคู่นะครับแล้วก็
เย็นเจี๊ยบ
Storage ก็ ห้าร้อย กิกตรงนี้
ครับ เพิ่มได้
นะ สเปคนี้ก็จะง่ายๆนะ อย่างที่ผมบอกไปแต่อย่างที่ผมบอกไปเก้าเจ็ดร้อย
อืม
เอ็กซ์ sink ลมเมนบอร์ด B เก้าศูนย์ศูนย์ XT RAM แปด RAM สามสิบสอง Storage ห้าร้อย Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ แปดสิบพัทบอน
ครับ
สามสิบห้า เค
โอ้
ทั้งคู่นี้ราคาเท่ากัน
เออ
นั้นเกมแรกครับ Forza Horizon ห้า
แค่นั้นเอง
นะครับอันดับแรกของเราเป็น ทู เค ครับ
ครับ ของ Full เอช ดี อา
ทู เค Extreme ว่ะ
โอเค Extreme
หนึ่งร้อยยี่สิบ แข็งโป๊กว่ะ แข็งมาก คือหมายความว่าในระยะตรงนี้
อืม
ถึงแม้จะมีแรมแปดกิก
อา
แต่ frame rate อยู่ในระดับที่รับได้ทั้งคู่ครับ
ครับ
คือ โอ้โห
แม่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะ
ครับผม
หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ หนึ่งร้อยสอง
ร้อยหนึ่ง เออ
โอ้ ถ้า Forza เนี่ยผมมองว่าแปดกิกเนี่ยไหว
ครับ
ไหว เพราะว่ามีการ
ไหว
paging ดูก็รู้ว่า
อืม
paging เกิน เห็นไหม paging ไปที่ paging ไปที่แรมเครื่องได้นะ
แรมเครื่อง ใช่ เพราะ
โดยที่ frame time ยังราบเรียบอยู่นะ
อืม
นั้นคนที่เล่น พับจี จริงๆเนี่ยเขาจะเล่นทุกอย่าง very low
อา Very Low
ถ้าเรามองกลับกันในมองกลับกันที่ very low ปุ๊บ สังเกตดูนะว่า พอเราลงเป็น ทู เค very low กับ Full เอช ดี very low เห็นป่ะ นี่คือเปิดโหมด God เลยนะ
จริง
เห็นป่ะ
สามร้อย เฟรมอะ Ultra เปลี่ยนเป็นเอ็กซ์
เอาไปดู
แปด แค่นั้น ใช่ แล้วที่เหลือก็น่าจะ High หมด
เนี่ย เห็นป่ะที่ยืนไหวสัตว์สัตว์คือแบบ
ว้าว อุ๊ย
แรแรง
โอ้โฮ แรงจังเลย
แรงเลย นี่คือแรงเลย คือจบเลย
ครับ อืม
ผมถึงบอกไงว่า บางครั้งบางคราวอะที่เราสงสัยกันอะว่าเกมอะ
ครับ
มันกิน วี แรม มากขึ้น หรือว่าคนพัฒนาแม่ง optimize ไม่ดี
เออ
Red Dead เนี่ย เป็นเกมที่ทุกอย่าง detail ย่งย่าภาพ Open World ทุกอย่างคือแม่งคมจัดเลย
จริงครับ
แต่ดูแม่งดิ
จะ
มันมันไม่กินวี
แต่วีแรม
แรม
กินน้อย เออ นะครับ
ใช่ และถ้าแค่เล่น อาร์ ดี ทูแปดกิกพอแล้ว
อืม จริง
ต่อไป Ghost of Tsushima
ครับผม
ทู เค
พลังดิบ
ดิบดิ
โอเค Full เอช
ถูกป่ะ
ดี พลังดิบ แบบ Very High ด้วย
ไม่ต้องเปิดหรอก
ไม่ต้อง Frame Gen อะไรเลยเนี่ยนะครับ
ไม่ต้องเปิดหรอกคือ
พลังดิบก็เล่นได้แล้ว
เออ
อันนี้ก็ Full เอช ดี ก็ โอ้โฮ ร้อยหนึ่งนะครับ
เออ
เกมอย่างงี้นี่ไม่ต้อง Frame Rate เยอะนะครับ
เออเก้าสิบกับร้อยเลยได้ทั้งคู่ดีกว่า อันนี้ฝั่งนี้เป็น
Setting ก่อน
ทู เค Ultimate
อืม
ดิบว่ะ
ดิบ เอ่อ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเกมนะ นะครับ โอ้ แต่เกมนี้ค่อนข้างเยอะ
เออ เอ้ย ผมว่าดิบไหวคู่
ต้องดิบ ใช่ ดิบไหวแล้วนะครับ
เอ้ยดิบเอ้ยสวยว่ะเอ้ยเจ๋งเอ้ยเอ้ยแล้วเป็นเกมที่กู test นานที่สุดด้วย
<chuckles> หนุกดีนะ
แม่งมัน
นะครับ
เก้าหกร้อยห้าสิบอุ้ยเฮียคิวกูมาตรงนี้เลยเหรอ
พี่อยู่ไหน <chuckles>
โอ้ยกูยิงหัวกูแตกว่ะเอ้ยกูฉันกูเก็บหมดเลยเก็บสามเลย
อุ๊ย
เก็บสี่กูเก็บเยอะจัดเผลอ reload กูเก็บหมดเลยกูเก็บหมดตี้เลยไม่ไหวกูหมดทั้งตัว
โอ๊ย <laughs>
ไม่ไหวอันนี้ The Last Part two Remaster ครับ
ครับอ่ะ
ทูเค ดิบ very high ว่ะ
Full เอช ดีดิบ Very High โอเค
โอเคไอคิวไหวผมก็ไหว
ครับ
แต่ของผมไม่ได้อยู่ในระยะปลอดภัย
ใช่
อันเนี้ยผมว่า ทู เค ผมเหนื่อยแล้ว
อืม โอเคเหนื่อย
ไอไอฟูแต่ Full เอช ดี ไหว
ครับ
ดังนั้นทางที่เป็นไปได้ทางเป็นที่รอดก็คือการเปิด เอ อาร์ สี่ เชื่อมเพิ่มขึ้นมา
อา
ที่ balance เออาร์
บาลันซ์
สี่
Frame Gen ด้วยนะครับ นี่ไง frame rate เพิ่มมาเยอะ
พอเปิดพอเปิด เอ อาร์ สี่ ปุ๊บดีขึ้น
ครับ
นะครับเออไม่ค่อยฉีกแต่ว่าก็อยู่ใน rate ที่โอ้สูงคู่ครับอันนี้คือถ้าเปิด
ครับ
เอ อาร์ สี่ สวรรค์เลยนะครับไม่ว่าจะ Full เอช ดี หรือว่า ทู เค อันนี้เนาะ
ครับผม
สวรรค์ชิบหาย
จริง
เห็นปะ
ต้องดูซีรีส์มันด้วยเนาะ
ใช่
อ่ะ อ่ะ ทู เค Full เอช ดี นะครับ
Ultra
อ่ะ อ๋อ Ultra ก็ได้นะ
อ่า
เพราะว่าเราเปิด
อ่า
Frame Gen อ่ะ ใช่
อ่า
Ultra Ultra
อ่าฮะ
เอ เอส อาร์ สี่ Quality นะครับ
อันนี้เล่นได้คู่เลยนะ
เล่นได้ดีเลย
เปิด frame gen ซะ
ครับ
เปิด เอ อาร์ สี่ ซะ
อืม
อุ้ยสบายครับอันนี้ Ultra ด้วยปรับสุดด้วยนะ
ใช่
คือหลักร้อยร้อยกว่าเฟรมตรงนี้
โอ้โห แล้วภาพชัดด้วยนะ นะครับ
นะครับร้อยสิบแปดร้อยสี่สิบสี่ตรงนี้ร้อยสามสิบกว่าตรงนี้โอ้โห
ประมาณสามสิบ เฟรมนะครับ
ซื้ออะไรก็ได้ครับตอนนี้อย่าไปซื้อสี่ศูนย์ศูนย์ก็พอมาเป็นอะไรบอกครับ ทู เค อาร์ สี่ balance
อ่า Frame Gen ด้วยนะ ครับ
frame gen
ผมก็
ปรับ Ultra
Full เอช ดี แค่นั้นเอง
สบาย
ครับผม ปรับสุดหมด
สบายคู่ร้อยยี่สิบแปดร้อยเออก็อันเนี้ยก็ก็ประมาณนี้แหละ
ได้คู่เลยครับ
เนาะ
ลองดูมีจอ ทู เค ก็เล่นไปเลยอะ
driver เวอร์ชันไหนคิวล่าสุดปะ
ล่าสุดครับ สองยี่ห้าจุดหกจุดสาม มั้ง <chuckles> อ่ะ เอาเป็นว่าล่าสุดแล้วกันนะครับ
อะไรต่อแล้วคิว
พลังดิบไหม
จิบแถมให้ก็ได้
ออฟ ปิด Frame Gen นะครับ
อือหือ
โอ้โห Full เอช ดี ยังเหนื่อยเลย
โอ้กูไม่ไหวว่ะ
เปิดเถอะนะครับ
ไม่ไหวว่ะ
จริงๆเปิดแล้วภาพดูชัดกว่าเดิมด้วยอ่า
ทู เคอาร์ สาม frame gen ป่ะ
ครับ Full เอช ดี เรียกว่าสาม Frame Gen เหมือนกัน
เอ่อ Stellar Blade มันต้องเป็นค่ายเขียวจริงคุณคิว
ม- มันไม่ชัดอะ <laughs> จริงๆนะ
จริงๆ
อันนี้มันไม่ชัดจริงๆนะ ร้อยสี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบ นะครับ
ก็ประมาณนี้
จะประมาณนี้
Stellar Blade ก็ถ้า Stellar Blade เนี่ยคุณไปเขียวเหอะถ้าเป็นไปได้นะแต่ว่าแดงก็เล่นได้
จริง เล่นได้เหมือนกัน
เออแต่ว่าก็ก็ก็อาจจะไม่ดีเท่าเขียวนะครับ
ใช่ ภาพ
เอ้ยพลังดิบเล่นได้นะ
เอ้ย โอ้ พลังดิบดีจัง
เจ็ดสามร้อยสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามร้อยสิบหกนะร้อยหกนะ
ครับผม อืม อ่ะเดี๋ยวบูชังแป๊บนึงนะครับ
อาบูชางคืออะไร
เอ่อ ทู เค Full เอ เอฟ อาร์ เอา หกสิบ
เอฟ อาร์ Frame Gen
ครับผม หกสิบ หกสิบ ข้างบน
หกสิบ หกสิบป่ะ
อ่า โอเค
โอเค โอ้โห ภาพ อย่าไปหาเล่นเลยคิว
เขียวดีกว่า <laughs> เอ
เขียวเหอะ
เอส อาร์ นี่คือแบบ
จริงๆอะ
ไม่ได้ มันไม่ชัดอ่ะ
เล่นไม่ได้ครับ
อืม ไม่ชัด
เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้ อันนี้คือวูชางนี่คือไม่ให้ผ่านเลยนะ
ลองเล่นไกลๆดูก็ได้นะ <laughs> แล้วแต่
ไม่ได้นะ ภาพนี่คือไปหมดเลยให้ดูก็ได้อะ หรือเกมต้องอติมาอีกเยอะนะ
อืม เกมมันยังใหม่อยู่นะครับ
ดูดิอะเดี๋ยวให้ความนี่นะ
ผมว่าถ้าเล่นแล้วต้องเล่นไกลๆเอา ไม่ก็ เพราะ frame rate มันโอเคครับ
Full เอช ดี ครับ
Full เอ เอฟ อาร์ สี่
อืม
balance frame gen นะครับ
เออ
แปดสิบ
โหแต่ว่าผมว่า
ก็มี
ผมว่า
มีอาการเหมือนกัน
ผมว่า ผมว่าแค่ Full เอช ดี ผมว่า ทู เค มีอาการว่ะแต่ว่าอยู่ใน
อืม
rate ที่รับได้นะ
ครับ
เล่นจบได้
เล่นจบได้ เล่นจบได้ สนุกสนุกนะครับ เปิดเลไฮพอ
เออ เบรกพูดอะไรผมก็พูดอ่าพูดที่ประมาณนี้ต่อไป
อ่าพูดที่ประมาณนี้
ทู เค ครับ
โอเคพลังดิบก็เล่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
อ่า อีกจอหนึ่ง stream มันค้างไปแล้ว ไม่เป็นไร ผมมีสองจอ
แวร์โอ้ย
เล่นได้
มันดูไม่ถึงนะ
ไม่ไม่แต่มันดูไม่ถึงรู้ป่ะแต่ความจังไรเอ้ยโทษขอความอันตรายของมันคือรู้ว่านิวดิ
ฮะ โอ้
แม่ง paging แรงเป็นยี่สิบเจ็ดแล้วอะ
เออ เกมนี้กินมีแรมเยอะนะครับ
เกมจริงเท่าไหร่อ่ะ ถูกต้องป่ะ
เก้าสิบ ร้อยหนึ่ง
เล่นได้ไหมเล่นได้แต่เหนื่อยชิบหาย
เหนื่อยครับ ผมว่ามันไม่ค่อยลื่นอ่ะ <laughs> ผมว่ามันไม่ใช่ร้อยเฟรมอ่ะ ผมว่าอธิบายไม่ถูกอ่ะ
<laughs>
มันแบบว่า
มึงพูดใหม่ดิ
มันไม่ค่อยลื่น
มึงพูดใหม่ดิ
มันไม่ใช่ร้อยอ่ะ
อ่าอ่ามึงพูดไป
จริงๆ
อ่ามึงว่าไงมึงว่ายังไงเอามึงพูดมันต้องเอาเอายังไงเอาไอ้สัตว์
เออพูดตรงๆ
เอาว่าไง
มัน มัน มันไม่น่าถึงอ่ะ
เออ
ดูจากภาพอ่ะ
เออมันยังไง
ใช่ไหม
เออ
<laughs> มันไม่ได้อ่ะ
อืมมึงพูดอ่า
นะครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณคิวการรีวิว เก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที แปด กิก ผมถือว่าเกมแรกๆ อย่างเช่น Forza พับ จี Red Dead Ghost
อืม
เอ่อ Valo พวกนี้เล่นได้อยู่แล้วนะ
สบาย
Rival เล่นได้ Delta Force เล่นได้ Wukong เล่นได้แต่ภาพไม่สวยนะครับ
เดี๋ยว ครับ
เออ
ที่เหลือก็ตามมีตามเกิด
ก็เดี๋ยวเรา ใช่ครับใดๆก็ตามแต่สิ่งที่ผม test ไปวันนี้เป็นเกมที่หนักหน่วงทั้งนั้น
อืม
ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าทุกคนหวังว่าไลฟ์นี้จะมีประโยชน์ครับ บ๊ายบายครับจะเจอกันสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ